สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยง กับข่าวความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ กับดิฉันสิริวัฒนากรรมพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะกับ GULF เผยกกพ.ไฟเขียวให้ประกอบกิจการจัดหาและค้าส่งก๊าซธรรมชาติเป็นปริมาณ 300,000 ตันต่อปีนางสาวยภาพินวังวิวัฒน์กรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินบริษัท GULF Energy Development จำกัดมหาชนหรือ GULF เปิดเผยว่าบริษัทได้รับอนุมัติจากกกพ.ให้ประกอบกิจการจัดหาและค้าส่งก๊าซธรรมชาติเป็นปริมาณ 300,000 ตันต่อปีโดยบริษัทจะจัดจำหน่ายก๊าซธรรมชาติปริมาณดังกล่าวให้แก่โรงไฟฟ้า SPP จำนวน 19 โครงการของกลุ่มบริษัทเพื่อผลิตไฟฟ้าจำหน่ายแก่กลุ่มลูกค้าอุตสาหกรรมทั้งนี้การนำเข้าก๊าซธรรมชาติดังกล่าวจะช่วยให้ทำต้นทุนการผลิตของไฟฟ้าโดยรวมของโรงไฟฟ้า SPP ในกลุ่มบริษัทลดต่ำลงซึ่งจะทำให้ต้นทุนค่าไฟของลูกค้าอุตสาหกรรมของโรงไฟฟ้าดังกล่าวลดต่ำลงด้วยเช่นกัน พร้อมกันนี้บริษัทหินกองพาวเวอร์โฮลดิ้งจำกัดหรือ HKH ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนที่บริษัทได้รับอนุมัติจากกกพ.ให้เป็นผู้จัดหาและนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG ปริมาณ 1.4 ล้านตันต่อปีเพื่อนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าสำหรับโครงการโรงไฟฟ้าหินกองขนาดกำลังการผลิต 1,400 เมกะวัตต์ตั้งอยู่ที่ตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีซึ่งมีกำหนดเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ในปี 2567 ถึง 2568 มาต่อกันที่ 7UP เผยอนุมัติข้อตกลงเข้าลงทุนใน MCE บริษัทจดทะเบียนในสิงคโปร์พร้อมลงนามซื้อหุ้นเพิ่มทุน 29.3% มูลค่า 80 ล้านบาทบริษัท เซเว่น ยูทิลิตี้ แอนด์ พาวเวอร์ จำกัดมหาชนหรือ 7UP เปิดเผยว่าตามมติที่ประชุมคณะกรรมการบริษัท เซเว่น ยูทิลิตี้ แอนด์ พาวเวอร์ จำกัดมหาชนครั้งที่ 7/2563 เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 ได้มีมติให้คณะกรรมการบริหารเข้าเจรจาเกี่ยวข้องกับข้อตกลงการเข้าลงทุนภายใต้เงื่อนไขที่คณะกรรมการบริษัทอนุมัติให้ดำเนินการเกี่ยวกับการเข้าลงทุนในบริษัท Metal Components Engineering Limited หรือ MCE ซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนใน Catalyst ของประเทศสิงคโปร์เป็นผู้ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการให้บริการผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลอุปกรณ์ชิ้นส่วนในระบบสำนักงานอัตโนมัติชิ้นส่วนอะไหล่สำรองในอุตสาหกรรมยานยนต์ ATM และจุดแสดงสินค้าเพื่อเป็นการขยายการลงทุนไปยังต่างประเทศเป็นการเพิ่มโอกาสทางธุรกิจที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เนื่องด้วยรายการเข้าลงทุนดังกล่าวเป็นรายการที่มีสาระสำคัญในการเผยแพร่ของ MCE ในประเทศสิงคโปร์ซึ่งเป็นวันที่ 20 พฤษภาคม 2563 คณะกรรมการบริหารของ 7UP ได้บรรลุข้อตกลงการเข้าซื้อหุ้นเพื่อเพิ่มทุนจำนวน 155 ล้านหุ้น คิดเป็นหุ้นในสัดส่วนร้อยละ 29.3 ของ MCE มูลค่า 3.41 ล้านเหรียญสิงคโปร์ หรือคิดเป็นมูลค่า 80 ล้านบาท โดยการเข้าทำรายการในครั้งนี้จะสมบูรณ์เมื่อเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในสัญญา รวมถึงได้ผ่านการอนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นของทาง MCE เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้คาดว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการเข้าลงทุนภายใน 3 เดือน นับจากวันที่ลงนามในสัญญา ทางบริษัทจึงแจ้งข่าวให้ผู้ถือหุ้นได้รับทราบการลงทุนในครั้งนี้ และจามิน โมฮัมเหม็ด ปาดหุ้น TRITN ออก 0.2076% เหลือในมือ 14.9477% สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.รายงานการจำหน่ายหุ้นของบริษัท TRITN โฮลดิ้งจำกัดมหาชนหรือ TRITN โดยนายจามิน โมฮัมเหม็ด โดยเป็นการจำหน่ายเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมาจำนวนหลักทรัพย์ที่จำหน่ายคิดเป็น 0.2076% ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการ ขณะที่จำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการจำหน่ายคิดเป็น 14.9477 ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ hooninside.com และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 11:30 น.วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ